บอกว่าภูมิตก เจ้ามือรับแทงมาสวยคืออะไร รางวัลคนนอนดึก ไม่ได้นอนดึกครับ แต่ว่าเพิ่งตื่น ให้ทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน เพราะเมื่อกี้ ตอนแรก คิดว่าพี่ๆทีมงานเขายังไม่นอนกันก็เลยโทรไป นึกว่าเขาแบบว่าปาร์ตี้กัน สรุปนอนแล้ว <laughs> กลายเป็นเด็กขี้เหงาไปเลย Happy Birthday ขอบคุณนะครับ29แล้วนะครับ ไม่ใช่2 ขวบ9 เดือน ตื่นแล้วไลฟ์เลยชีวิตที่ลงตัวมาก ไม่ได้ตื่นแล้วไลฟ์เลย บุ๊กพยายามนอนมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว ไม่ไหวละ แต่ช่วงนี้บุ๊กดีมากเลยนะ ช่วงนี้บุ๊กแบบว่านอนดีขึ้นเยอะเลยอะ ถ้าเทียบกับแบบปีก่อนๆอะไรเงี้ย สมัยก่อนบุ๊กจะนอนไม่ค่อยหลับ เดี๋ยวนี้แบบว่าหลับง่ายขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวนี้ผมแบบว่าหัวถึงหมอนแล้วก็หลับไปเลย Happy Birthday ขอบคุณนะครับ อ่านหนังสือ3หน้าไปเลย เคยแล้วอ่ะ อ่านไปก็ไม่หลับ ลองเปิดเพลงเบาๆเปิดหมดแล้วครับ เปิดทั้งเสียงน้ำตก เปิดทั้งเสียง เครื่องดีดไอ้กล่องเพลง ก็ไม่หลับ <coughs> เปิดเสียงฝนก็ไม่หลับ แต่เสียงฝนเนี่ยตัวดีเลย มันมีให้เลือกด้วยนะใน YouTube อะ feel แบบ เสียงฝนตกบนหลังคาสังกะสี หรือว่า เสียงตกลงพื้น ซึ่งก็ไม่ช่วย โอ้ต้องไปออกกำลังกาย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยครับ เพราะว่า หมอยังไม่อยากให้ออกเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ภูมิตกแบบสุดๆ แต่เดี๋ยวน่าจะกลับไปออกแหละ เพราะว่า ไม่ไหวแล้ว ลองฟังอันที่ เตตะแชร์ไหม อ๋อ พี่เตเคยส่งมาให้ดูแล้วครับ ใช่นี่ปะไอ้500เท่าไหร่542 เฮิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งปะ บุ๊กเคยฟังอะนะ แต่อย่าไปบอกพี่เตนะ คือ <laughs> พี่เตเอามาขาย เท่าไหร่มันคือเสียงอะไรกี่เฮิร์ตไม่รู้นะ คือพี่เตเอามาขาย พี่เตแบบให้มาเป็น playlist Spotify เลยนะ แบบ playlist แบบว่า เยอะ แล้ว <laughs> พี่เตก็เอามาขายบุ๊กบอกว่า เนี่ยมันช่วยให้แบบหลับดีมากเลย บุ๊กก็นั่งฟัง บุ๊กก็เคยพยายามฟังอยู่ประมาณ2 คืน <laughs> บุ๊กรู้สึกว่ามันเหมือนแมงหวี่มาบิน เหมือน มีแมงวันมาบินข้างหัว แต่ว่าบุ๊กก็บอกพี่เตไปนะ บอกว่า พี่เตมันช่วยมากเลย <laughs> เดี๋ยวเพราะว่ารู้สึกว่าพี่เตแบบว่า ภูมิใจกับอันนั้นมาก จะไปบอกพี่เตนะ <laughs> หรือพี่เตดูอยู่หรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่ แต่ว่า เขาบอกนะว่ามันเป็น คือ เสียงเนี้ย จริงๆแล้วบุ๊กเพิ่งมารู้ที่หลังนะว่า จริงๆแล้วมันมีผล พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะว่าเขาจะทำให้เราอะ มีสมาธิจดจ่อกับอะไรอย่างหนึ่งเว้ย แต่ว่าหัวบุ๊กอะมันไปเรื่อยไง หัวบุ๊กมันโฟกัสแบบว่า สมัยที่นอนไม่ค่อยหลับอะนะ คือมันก็จะแวบไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย มันก็โฟกัสทุกอย่างอะไรเงี้ย กลายเป็นว่ายิ่งคิดเยอะกว่าเดิมอีก แต่ว่าที่บุ๊กรู้ว่าเสียงเนี้ยมันช่วยให้โฟกัสมากขึ้นอ่ะ อันนี้บุ๊กมารู้ที่หลังนะก็คือ เพราะว่าครูนุนิวเอ้ยครูนินิวอ่ะที่สอนการแสดงนะครับ เขาเปิดเสียงนี้ให้ฟังแบบว่าตอนที่จะแบบ ตอนที่ทำอารมณ์อะไรเงี้ยตอนที่เวิร์กช็อปกันอ่ะ มันเป็นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ เขาก็เหมือนเปิดไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วครูก็จะพูด เหมือนยัดตัวละครเข้ามาในตัวเราเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เหมือนทำให้เรารู้สึกแบบ จดจ่อไปกับสิ่งนั้นแล้วก็แบบทำให้เราเข้าถึงตัวละครมากขึ้นเลย พี่บุ๊กบอกฝันดีหน่อยครับ ฝันดีครับ นอนเผื่อด้วยนะครับ คิดว่า น่าจะไม่ได้นอนละเพราะว่าอีก3 ชั่วโมงเอง แต่บุ๊กนอนไปตั้งแต่2 ทุ่มใช่ไหม ผมนอนไป2 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1จริงๆก็5 ชั่วโมงกันนะ พอแล้วปะ ใช่ไหม ถ้าเรานอนเฮ้ยไม่ใช่2 ทุ่มดิ ไม่ใช่ดิ เขานอนไปกี่โมงวะ2 ทุ่มมันกินข้าวอยู่เลยนี่ นอนกี่โมง3 ทุ่มเหรอ กินข้าวเสร็จกลับมานอนอาบน้ำ3 ทุ่มมั้ง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 1 4 ชั่วโมงเอง พอไหม พอละ พอละ ทำวันเกิดจะเท่แค่ไหนครับหวัดดีแหนมทำไมแหนมยังไม่นอนจ๊ะ งานวันเกิดจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวรอดูเลย อุ้ยพี่หวาสวัสดีครับไม่นอนหรอครับพรุ่งนี้ไม่ไปวิ่งหรอพี่หวา เดี๋ยวบุ๊กหายดีแล้วจะกลับไปวิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว รู้แหละ รู้ที่ไปละ เดี๋ยวไปนั่งอยู่ล็อบบี้ข้างล่างดีกว่า ไปแล้วดีกว่า มาไลฟ์ ให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อน โอเคครับบ๊ายบายทุกคนฝันดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไทยแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบาย